สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.5 นั่นเอง เรื่องการเขียนโปรแกรมลบเลขนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ จะเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมอย่างจริงจังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเขียนโปรแกรมในที่นี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้กันนะคะ หนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.5 นะคะ ไปดูกันที่ใบความรู้รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.5 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 สิงหาคม 2564 กันเลยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาจากลิงก์วิดีโอที่ครูส่งให้อ่านทำความเข้าใจในใบความรู้นะคะ โอเค คราวนี้ นะคะ ในใบความรู้ของสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ จะมีความเกี่ยวข้องในหนังสือด้วยนะคะ จะเป็นบทใหม่นะคะ เป็นบทใหม่ การทำงานของ คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ อยู่ในหน้า 21 นะคะ อยู่ในหน้า 21 นะคะ 21 22 ไม่ใช่ 21 ขอโทษค่ะ หน้า 23 นะคะ 22 23 นะคะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเรามารู้จักกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ มีทั้งหมด 3 หน่วยด้วยกัน มีทั้งหมด 3 หน่วยด้วยกันถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า unit นะคะ มี 3 unit ด้วยกัน unit แรกนะคะ ก็คือหน่วยรับข้อมูลนะคะ input unit นะคะ นี่ รับข้อมูลในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเมาส์ เป็นพวกคีย์บอร์ดนะคะ เป็นการรับข้อมูลเข้าไปนะคะ ของคอมพิวเตอร์ ต่อไปพอรับข้อมูลเสร็จแล้ว คอมพิวเตอร์ทำยังไงต่อนะคะ คอมพิวเตอร์ก็ทำการ ประมวลผลนั่นเองนะคะ หน่วยที่ 2 ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Control Processing Unit นะคะ หรือว่า CPU นั่นเอง หลายๆคนนะคะอาจจะเรียกเคสของคอมพิวเตอร์ว่า CPU จะจริงๆแล้วนะคะ CPU ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีขนาดเล็กนิดเดียวเองนะคะ ขนาดประมาณเท่านี้เลยนะคะ ประมาณขนาดประมาณสักครู่นะคะ ประมาณ5คูณ5เซนนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยรุ่นใหม่ๆเล็กมากนะคะ เล็กมาก CPU จริงๆแล้วมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนเล็กมากอยู่ข้างในนะคะ ในเคสนั่นเอง ในกล่องสี่เหลี่ยมที่เราเรียกว่า CPU จริงๆแล้วมันอยู่ข้างในนะคะ โอเค ส่วนกล่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยเราเรียกว่าเคสนะคะ เคสหรือว่ากล่องที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อไปหน่วยสุดท้ายหน่วยที่3นะคะ พอรับข้อมูลเสร็จแล้วประมวลผลเสร็จแล้วไปทางไหนต่อ ก็จะออกนั่นเอง หน่วยส่งออกนั่นเองนะคะ ก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า output unit นะคะ ก็อาจจะเป็นพวกจอภาพนะคะ เป็นเครื่องปริ้นเป็นลำโพงต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลสิ่งที่คอมพิวเตอร์คิดคำนวณ หรือว่าประมวลผลนั่นเองนะคะ นี่คือการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ อยู่ในหน้าที่ 23 นะคะ โอเค ต่อไปไปต่อนะคะ ไปถึงหน้าที่ 24 นะคะ อ่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ เหมือนที่ครูอธิบายเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือ จะรับข้อมูลเข้ามานะคะ รับข้อมูลเข้ามา จากนั้นนะคะ ส่งข้อมูลไปประมวลผลที่ CPU นะคะ นี่คือของจริงนะคะ ในรูปเนี่ยคือของจริง หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่งข้อมูลไปประมวลผลนะคะ แล้วข้อมูลเช่นทางคีย์บอร์ดเมาส์นะคะ แล้วก็มาประมวลผลที่หน่วยประมวลผลกลางหรือว่า Control Processing Unit นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลออกนะคะ เช่นเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง นะคะ จอภาพนะคะ เป็นข้อมูลประเภทไหน จอภาพเป็นข้อมูลประเภท รูปภาพนั่นเองนะคะ เป็นได้ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ จอภาพจะมีลำโพงในตัวใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้อมูลเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกทางเครื่องพิมพ์ก็จะเป็นข้อมูลประเภท ข้อความข้อมูลตัวเลข ข้อมูลรูปภาพต่างๆนะคะ เครื่องพิมพ์คืออะไรคะครูยุ้ยนักเรียนอาจจะไม่รู้จักหลายๆคนนะคะ เครื่องพิมพ์ก็คือที่เราเรียกกันติดปากว่าเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นนั่นแหละค่ะนะคะ อันนั้นคือเครื่องพิมพ์นะคะอ่ะภาษาไทยแต่ว่าคำว่าปริ้นเนี่ยคือภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่ครูยุ้ยจะใช้ คำทับศัพท์นะคะ เพราะบางคำเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะงงนะคะ จะงงนะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยภาษาไทยเนี่ยนะคะ คือคำว่า กระด้างพัน ฟังดูแล้วมันแปลกๆไหมนะคะ โอเค คอมพิวเตอร์นะคะ ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าอะไรรู้ไหม เรียกว่าคณิตกรนะคะ โอเค ตามนั้นนะคะ ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ไปต่อค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้นะคะ จะต้องมีนะคะโปรแกรมในการสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเอง นะคะ ซึ่งจะมี 2 ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องนึกถึงนะคะสิ่งที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำงานก่อนนะคะ แล้วก็กำหนดมาเป็นขั้นตอนการทำงานนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่2นะคะก็คือเราจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงจากขั้นตอนการทำงานเนี่ยให้เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนะคะซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันในลำดับ ที่สูงขึ้นไปนะคะสำหรับประถมเนี่ยครูยุ้ยคงไม่ได้ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมในภาษาคอมพิวเตอร์นะคะเหมือน ที่ ครูยุ้ยเคยเรียนมานะคะเพราะว่าถ้าเขียนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน จะยากกว่านี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะก็จะเหมาะสำหรับพี่ๆมัธยมหรือว่าในระดับมหาลัยต่อไปนะคะคราวนี้ อันนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆนะคะที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะซึ่งขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะคล้ายกับการทำงานของมนุษย์นะคะ แล้วก็ เป็นการเรียงลำดับแบบเป็นขั้นตอนนั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะก็คือการทำงานแบบลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น คนใช่ไหมคะรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากทางไหนได้บ้างนะคะตาหูจมูกปากลิ้น มือสัมผัสอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือประสาททั้ง5นั่นเองอันนั้นคือรับข้อมูลเข้ามาถ้าเปรียบเทียบคอมพิวเตอร์ก็คืออะไรคะเมาส์กับคีย์บอร์ดนะคะอาจจะมีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะซึ่งครูยุคอไม่พูดถึงแล้วกันนักเรียนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะคะหรือไม่รู้จักนะคะก็ สำหรับชั้นประถมนะคะก็ให้นักเรียนรู้จักเมาส์กับคีย์บอร์ดก็เพียงพอแล้วนะคะหรือว่าใครที่ มีความรู้นะคะ อาจจะเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้นะคะ มาบอกครูยุ้ยก็ได้นะคะว่าสิ่งที่นักเรียนได้รับรู้มาว่าการนำข้อมูลเข้าในคอมพิวเตอร์เนี่ยมีนอกเหนือจากเมาส์กับคีย์บอร์ดที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะก็ลองดูนะคะต่อไปพอรับข้อมูลเข้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะถ้าเป็นคนเนี่ย ก็คือเราจะมาคิดประมวลผลที่ไหนคะอะไรคือ CPU ของคนคะ คือสมองนั่นเองสมองนะคะของคน ถ้าเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ก็คือ CPU ก็คือสมองของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นคนล่ะแสดงออกทางไหนได้บ้าง โอ้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะแสดงออกจาก คำพูดแสดงออกจากสีหน้าจากแววตาท่าทางการแสดงอารมณ์ต่างๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แสดงแบบเป็นอารมณ์ได้ไหมคะ อาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าปริ้นออกมาเป็นกระดาษนะคะหรือว่าออกมาเป็นเสียงอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นการทำงานที่คล้ายๆกันนั่นเองมีหน่วยนำเข้าข้อมูลหน่วยประมวลผลแล้วก็หน่วยส่งออกข้อมูลเหมือนกันเลยนะคะ คราวนี้นะคะ จะเป็นนะคะในหนังสือหน้าที่25นะคะนักเรียนเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะในหนังสือหน้าที่25นะคะจะเป็นตัวอย่าง นะคะการออกแบบขั้นตอนการบวกเลข นะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดมากที่สุดเลยในยุคนี้นะคะ แต่คอมพิวเตอร์ก็ ฉลาดน้อยกว่ามนุษย์นิดนึงนะคะ <laughs> เราต้องฉลาดกว่าคอมพิวเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ เราต้องสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ ซึ่งกับคำว่าโปรแกรมเนี่ยก็คือเป็นการใส่คำสั่งนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ เราจะต้องมีการ รับข้อมูลเข้า แล้วก็ ให้คอมพิวเตอร์คิดประมวลผลแล้วก็ส่งข้อมูลออกนะคะ เหมือนภาพเมื่อกี้ที่ครูยุ้ยให้ดูเลย มีหน่วย นำข้อมูลเข้าก็คือ input unit นะคะ หน่วยคิดประมวลผลก็คือ central นะคะ Central Processing Unit นะคะ แล้วก็หน่วยส่งออกก็คือ Output Unit นั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่านะคะ ถ้าต้องการออกแบบโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ คล้ายกับเครื่องคิดเลข โดยบวกตัวเลข 2จำนวน โดยบวกตัวเลข 2จำนวน นะคะ ระหว่าง 10 กับ 20 นะคะ มีขั้นตอนการออกแบบได้ดังนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา แบ่งแยกเป็น 3 หน่วยก่อนก็แล้วกัน อันนี้ ดูในหนังสือตามได้เลยนะคะ อันนี้หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 และ หน่วยที่ 3 หน่วยแรกคืออะไรคะ คือ input นั่นเอง นะคะ ก็คือการรับค่าเข้ามา พอรับค่าเขาให้ค่าอะไรมาคะ ก็คือรับค่า 10 กับ 20 เห็นไหมคะ10 กับ 20 คือการรับค่าเข้ามา ต่อไปนะคะ ประมวลผลในที่นี้โจทย์บอกว่าให้เรานำตัวเลข 2 ตัวเลขนี้มาทำอะไรกันคะ มาบวก นะคะนำค่า 10 มาบวกกับ 20 นะคะ แล้วก็เก็บผลลัพธ์ นี่คืออะไรคะ CPU ก็คือ Center Processing Unit นั่นเองนะคะ Center Processing Unit นะคะ หรือว่า Control Processing Unit ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปสุดท้ายพอเรารับค่าเสร็จแล้วคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะต้องแสดงผลออกมานะคะ นั่นก็คือ out ตัว U นะคะ ตอนนี้ตัว U นะคะ output นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวครูยุ้ยขอลบตัวนี้ก่อน เขียนไม่สวยนะคะ ขออภัยด้วย Output unit ก็คือพอคำนวณเสร็จแล้วก็คือแสดงค่าผลลัพธ์ออกมาก็คือ 30 นั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหน้าที่ 25 นะคะ เราออกแบบเป็นขั้นตอนการทำงานก่อนนะคะ ก็คือ จำไว้เลยนะคะการทำงานของคอมพิวเตอร์ทุกๆ ครั้งเราจะต้องสั่งให้คอมพิวเตอร์เริ่มต้น นะคะเริ่มต้นหรือว่า start นั่นเองแล้วก็ พอเริ่มต้นแล้วต้องมีสั่งให้คอมพิวเตอร์จบด้วยนะคะเพราะถ้าเราไม่สั่งเนี่ยคอมพิวเตอร์จะจบไม่ได้นะคะ <laughs> โอเคนะคะอ่ะสั่งให้เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นขั้นตอนที่ 1ทำยังไงคะ เป็นการ รับค่า 10 นะคะทางแป้นพิมพ์นี่เห็นไหมคะรับค่า 10 มาทางแป้นพิมพ์ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ x ถ้าเป็นในทางการเขียนคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าตัวแปรนะคะตัวแปรใช้แทนค่า ของ เขาเรียกว่าใช้แทนค่า 10 นั่นเองก็คือเอา 10 มาใส่ไว้ที่ตัวแปรนี้ นะคะเพื่อให้คอมพิวเตอร์เพื่อจองหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปรับค่า 10 อันนี้คือรับค่า 10 แล้วใช่ไหมคือขั้นตอนที่ 1 นะคะต่อไปขั้นตอนที่ 2 รับค่า 20 นะคะ 20 ทางแป้นพิมพ์นะคะแล้วก็มาเก็บไว้ที่ตัวแปร y อ่ะ อันนี้ x 10 คือเก็บไว้ใน x นะคะ 20 เก็บไว้ใน y เราจะเป็นตัวแปรชื่อเหมือนกันไม่ได้นะคะเพราะคนละค่ากันถ้าตัวแปรชื่อเหมือนกันค่ามันจะไปทับกันซึ่งมันจะคำนวณไม่ได้นะคะโอเคชื่อจะต้องต่างกันนะคะคนละค่ากันค่าที่ 1 กับค่าที่ 2 คนละค่ากันเพราะฉะนั้นตัวแปรก็จะต้องชื่อไม่เหมือนกันนะคะโอเคนี่คือขั้นตอนที่ 2 รับค่า 20 เข้ามานะคะต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่ 3 เห็นไหมคะ ขั้นตอนที่ 3ทำอะไรคะ ทำการบวกนี่โจทย์บอกว่าบวกใช่ไหมคะ ทำการบวกนั่นเองก็คือเราจะทำการนำค่าอะไรมาบวกกันคะเราจะไม่เอา 10 กับ 20 มาบวกกันแล้วนะคะเพราะเรานำค่าไปเก็บไว้ที่ตัวแปรแล้ว ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะนำนะคะค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรเนี่ยนะคะมาบวกกันนั่นก็คืออะไรบวกกับอะไรคะ ค่า x บวกกับค่า y ไปเก็บไว้ที่ค่า z ค่า z ก็คือผลลัพธ์ตรงนี้นั่นเองอ่ะเห็นไหมคะเก็บผลลัพธ์ นะคะอ่ะ ค่า z นะคะค่า x บวก y เก็บไว้ที่ z นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็คือข้อแปลความหมายนะคะนำค่าที่รับเข้ามาคือ x กับ y มาบวกกันแล้วก็เก็บไว้ที่ z นั่นเองอ่ะนะคะแล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะขั้นตอนที่ 4 คือการแสดงผลลัพธ์นั่นเองนะคะอ่ะข้อที่ 4 ก็คือนำค่าผลบวกคือ z นะคะมาแสดงทางจอภาพเห็นไหมคะก็คือ ค่า 30 นั่นเองจบหรือยังคะจบหรือยังจบแล้วนะคะเราสั่งเริ่มต้นแล้วเราต้องสั่งจบให้เขาด้วย นี่คือการเขียนอัลกอริทึมนะคะอัลกอริทึมคืออะไรคะครูยุ้ยอัลกอริทึมคือการทำงานแบบเป็นลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ ต่อไปพอเราเขียนอัลกอริทึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเขียนเป็นผังงานนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า flow chart นั่นเอง ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูยุ้ยก็ได้ สอนให้นักเรียนเขียน flow chart ไปแล้วนะคะ อ่ะโอเค คราวนี้ เขียนยังไงคะครู เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มต้น นี่สัญลักษณ์เดียวกันเลย ลากมาใส่เลยใช่ไหมคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ในใบงานครูจะให้สัญลักษณ์ไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำข้อความตรงนี้มาเขียนได้เลยอ่ะ ต่อไปข้อที่1นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ตรงนี้เรานำมาเขียน ตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ input นะคะ ในทาง programming หรือว่าการเขียนโปรแกรมการเขียน flowchart นะคะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์รับข้อมูลนั่นเองนะคะ หรือว่า input นั่นเองนะคะอ่ะ เป็นสัญลักษณ์ input นั่นเอง วิธีการวาดอ่ะเดี๋ยวเราครูยุ้ยวาดให้ดู ถ้าเป็นเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นกับจบนะคะ ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน วงเล็บเห็นไหมคะ เขียนง่ายๆเลย ชืบแล้วก็ลากเส้นแบบนี้ อันนี้คือการเขียนสัญลักษณ์ start กับ end หรือว่าเริ่มต้นกับจบ นะคะ เราใช้สัญลักษณ์เดียวกัน เราจะต้องเขียนตัวหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยวาดกรอบทีหลัง มันจะได้ไม่ล้นกรอบนะคะ อ่ะ ต่อไปสรุปใจความสำคัญของขั้นตอนที่ 1 ได้ว่า รับค่า 10 เข้ามานะคะ อาจจะเขียนเพิ่มเติมไปด้วยว่า เก็บไว้ใน x อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ รับค่า 10 เข้ามา เก็บไว้ใน x อ่ะ เหมือนคราวที่แล้วที่เรา คิดคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ เก็บไว้ ใน x อ่ะนะคะ วิธีการวาดก็คือ มันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ตรงนี้สั้น ตรงนี้สูงกว่านิดนึง แล้วก็ลากแบบนี้ อ่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใส่ลูกศรด้วยนะคะ ต้องใส่ลูกศรด้วย นะคะ โอเค อันนี้ครูยุ้ยวาดให้ดูเฉยๆนะคะ เผื่อนักเรียนวาดไม่ถูกนะคะ โอเค ลบลบลบ ต่อไปนะคะ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่เท่าไหร่แล้วคะ ต่อไปข้อที่2อ่ะ ก็คือ รับค่า 20 เข้ามา เก็บไว้ในไหนคะ เก็บไว้ใน y ต่อไป นะคะ กรอบสี่เหลี่ยม นักเรียนว่าเป็นอยู่แล้วเนาะ <laughs> กรอบสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ process นั่นเองนะคะคือการทำงานคิดประมวลผลนั่นเองนะคะ การคิดประมวลผลในที่นี้ก็คือเป็นการนำค่าอะไรคะนำค่า10มาบวกกับ20นั่นเองนะคะนำค่า10มาบวกกับ20นั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้าย แสดงผลบวกออกทางจอภาพสัญลักษณ์ของ output นะคะจะเป็นแบบนี้ว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งนิดหนึ่งชึบ แบบนี้นะคะการวาดสัญลักษณ์อย่าลืมนะคะระหว่าง นะคะสัญลักษณ์แต่ละตัวต้องมีลูกศรทุกครั้งนะคะแล้วก็จบ นะคะนี่คือตอนนี้ ลากมาใส่ได้เลยนะคะ โอเคอันนี้คือตัวอย่างนะคะเป็นการแสดงขั้นตอนการบวกเลข ต่อไปนะคะมาถึง นะคะใบงานของเรานะคะ วิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป .5 นะคะระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 สิงหาคม 2564มีอะไรบ้างนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาจากลิงก์วิดีโอที่ครูส่งให้นะคะอ่านทำความเข้าใจใบความรู้นะคะคัดลอกใบงานลงในสมุดแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะคะเขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้านะคะ คราวนี้มาดูโจทย์ คล้ายๆกับตัวอย่างเลยนะคะโอเค ขอโทษค่ะ เอาปากกานะ เดี๋ยวนะ laser point เป็นยังไง โอเคเป็นแบบนี้ เอา laser point ดีกว่า โจทย์นะคะก็คือให้นักเรียนออกแบบโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานคล้ายกับเครื่องคิดเลข โดย ในตัวอย่างเป็นบวกใช่ไหมคะแต่ในโจทย์แบบฝึกหัดหรือว่าใบงานของเราเป็นลบ นะคะเป็นลบนะคะเปลี่ยนแค่นิดเดียวจากบวกเป็นลบนั่นเอง ตัวเลข2จำนวนนะคะก็คือ200กับ100นะคะก็เปลี่ยนตัวเลขนะคะโอเค เปลี่ยนตัวเลขนะคะจาก อะไรคะเมื่อกี้ จาก10เป็น200เปลี่ยนตัวเลขจาก20เป็น100นั่นเอง ขั้นตอนมี1 2 3 4เหมือนกับตัวอย่างเลยนะคะแต่แค่เปลี่ยนตัวเลขกับเปลี่ยนเครื่องหมายนั่นเอง ข้อที่1เราจะรับค่าอะไรเข้ามาคะ รับค่า นักเรียนดูในโจทย์นะ <laughs> โอเคข้อที่1รับค่า ข้อที่2รับค่า ดูเองนะคะโจทย์มีอะไรมาให้นะคะ แล้วก็ข้อที่3ทำยังไงคะเอามาทำอะไรกัน ตัวเลข2ตัวนี้มาทำอะไรกัน ตามโจทย์เลยนะคะโจทย์บอกว่าเอามาลบข้อที่3ก็คือเอาอะไรมาลบกับอะไรนั่นเองแล้วก็ข้อที่4ก็คือการแสดงผล เปลี่ยนจากบวกเป็น ดูตามโจทย์นะคะ เปลี่ยนจากบวกเป็น โอเค แล้วก็จบนะคะ พอเขียนขั้นตอนอัลกอริทึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำขั้นอัลกอริทึมตัวนี้มาเขียนเป็นผังงานนะคะ ก็คือยกมาใส่ได้เลย อันนี้ก็คือ อัลกอริทึม เปี้ยว มาสิลูก โอเค อัลกอริทึมข้อที่ 1 อัลกอริทึมข้อที่ 2 อัลกอริทึมข้อที่ 3 และอัลกอริทึมข้อที่ 4 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ 10 คะแนนนะคะ 10 คะแนน สามารถสอบถามครูยุ้ยเพิ่มเติมได้นะคะ หากไม่เข้าใจนะคะ ตามเบอร์โทรที่ครูยุ้ยได้ให้ไว้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ กับผู้ปกครองนั่นเอง นะคะ โอเค อันนี้คือ ผังงานนะคะ การเขียนโปรแกรมแบบอัลกอริทึมแล้วก็มีผังงานด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ มีอีกไหมโอเค หมดแล้วนะคะ อ่ะฝากกดติดตามนะคะ ช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ ฝากกดติดตาม ช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ